สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์วันนี้พฤหัสบดี 20 กุมภาพันธ์ 2568 อย่างที่เห็นครับ มีภูมิใจไทยมันก็เหมือนเป็นก้างขวางคอ ชอบออกตัวเล่นเป็นบทพระเอกหล่อเกินหน้าเกินตาอยู่เสมอเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ลือกันให้แซดว่า พรรคเพื่อไทยและผู้นำทางจิตวิญญาณ ชักจะเหลืออดเหลือทนกับพรรคร่วมรัฐบาลพรรคนี้แล้ว ออกไปซะ แต่ถ้าไม่ออก มาคุยกันสิ แลกเก้าอี้กันเอามหาดไทยที่เป็นเก้าอี้ใหญ่บิ๊กเบิ้มกลับคืนมา เพราะเองไม่มีอำนาจต่อรองใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะคุยกันวันนี้แดงกับน้ำเงินแตกจริงหรือแค่ปาหี่สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับแขกรับเชิญของผมครับกลับเข้ามาช่วงนี้แขกรับเชิญของผมอยู่ที่นี่แล้วครับนั่นก็คือคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตนิดเดียว
ว่า
ใส่เสื้อใส่นาฬิกาสีกระแทกใจผมมากนะวันนี้
วันพฤหัสไง
อ๋อนึกว่าใส่มาเพื่อกระแทกใจผม
ไม่วันพฤหัสวันพฤหัสต้องสีส้มเห็นไหมล่ะ
สีแสดสีแสด
สีแสด
นะครับ
ดูแม่ดูแล้วมันไง
ขึ้นกล้องนะ
<laughs> ขึ้นกล้องเลยแหละ
เอากลับเข้ามาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วผมก็ถามไปแล้วว่าตกลงแดงกับน้ำเงิน
ครับ
พรรคแดงคือเพื่อไทย
ครับ
น้ำเงินคือภูมิใจไทย
ครับ
มีข่าวออกมามากมายว่าขัดแย้งกันถึงขนาดจะปรับออกถึงขนาดจะริบกระทรวงเอาตรงนี้ก่อนเลย ขัดแย้งกันจริงหรือปาหี่คุณเทพไทย
ก็เหมือนกับเด็กเล่นขายของอ่ะเหยียบเท้ากันไปเหยียบเท้ากันมา กระทบกระแทกกันบ้าง เป็นปกติ ทางการเมืองนะว่าเพราะว่าพรรคการเมือง ที่ร่วมรัฐบาลตอนนี้เนี่ย โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยจุดยืนอุดมการณ์แนวทางมันต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาร่วมรัฐบาลอยู่ในรัฐบาลเดียวกัน เมื่อ บริหารประเทศมันก็กระทบกระทั่งมีอะไรกันอยู่บ้างและทั้งสองพรรคนี้ก็มีเกมเขาเรียกว่าอะไรถือไพ่คนละใบนะต่างคนต่างถือไพ่ที่เหนือกว่ากันคนละใบเพราะฉะนั้นมันก็ เกกันไปเกกันมา พรรค เพื่อไทยได้เสียงมากกว่าเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับเป็นผู้นำรัฐบาลเพราะฉะนั้นนโยบายทั้งหมดก็เป็นของพรรคเพื่อไทย พรรคสีน้ำเงินภูมิใจไทยก็เป็นพรรคอันดับสองแต่ว่าในการร่วมรัฐบาลเขาก็มีบทบาทมีอำนาจมีอิทธิพล ที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยเพลี่ยงพล้ำได้ ประกอบกับพื้นฐานของเขา ในตอนนี้เขาก็มีสสสีน้ำเงินเป็น connection เขาด้วย เพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็ถือไพ่ คนละเล่มถือมีดคนละเล่มเอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาถือมีดจริงๆ
ถือมีดกันคนละเล่มเพราะฉะนั้นก็คุมเชิงกันกระทบกระทั่งกันบ้างก็เป็นธรรมดาแต่ ในความเห็นผมคิดว่าไม่ถึงกับแตกหักการเมืองในวันนี้เนี่ยไม่ถึงแตกหักแต่ว่าการที่ต่อรองกันกระทบกันเพื่อประโยชน์ กันทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างเอาประโยชน์ ของตัวเองให้ได้มากที่สุด
คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่เป็นรัฐบาลกันละกันหวานชื่นกันอยู่สัก 3-4 เดือนของคุณเศรษฐาหลังจากนั้นก็เริ่มกระทบกระทั่งกันอย่างที่ว่า
ครับ
แต่พอมาเป็นคุณแพทองธารเนี่ยดูเหมือนว่าแผลจะใหญ่ขึ้นเอาง่ายๆว่า เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนี่เป็นแผลเริ่มต้นหรือเป็นแผลล่าสุด
คือเป็นแผลล่าสุดคือจริงๆเนี่ยเขากระทบกระทั่งตั้งแต่เรื่องนโยบายกัญชาแล้ว รัฐบาลเศรษฐา นะครับที่เอากัญชาออก เอากัญชาไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ทางนี้ก็ไม่ยอม ทางภูมิใจไทยไม่ยอมเอาเจรจาคุณทักษิณไปตีกอล์ฟกันเอาสุดท้าย คุณเศรษฐาก็ถอย ให้ไปใช้พรบควบคุมกัญชาใช่ไหมอ้าวหลังจากนั้น
ครับ
พรรคเพื่อไทยเสนอแก้พรบจริยธรรม ประเด็นจริยธรรม คุณอนุทินก็ออกมาแบบรอแบบคุณทักษิณว่า ถ้าไม่พร้อมจะตรวจสอบก็อย่ามาเป็นนักการเมืองเอาถอยอีกเอาแก้พรบกลาโหมใช่ไหมจะจัดระเบียบกลาโหมอนุทินออกมาขวางถอยอีก
ครับ ครับ
คาสิโน คุณอนุทินมาแย่นี่แล้วอ้าว ถอยอีกเข้าไปจัดการใหม่อีกมาถึงรัฐธรรมนูญ
ฮะ
พอรัฐธรรมนูญในวันนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยก็ต้องการ ที่จะแก้รัฐธรรมนูญ ให้มันได้ ถ้าภาษาชาวบ้านว่าแก้แบบแก้บนน่ะ คือไปหาเสียงกับชาวบ้านว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ วันแรกที่ได้เป็นรัฐบาล ประชุมครม.นัดแรกจะอนุมัติแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยนี่ wording ที่เขาหาเสียงไงแต่วันนี้ครึ่งเทอมแล้ว ก็ยังไม่ได้แก้เพราะฉะนั้นก็พยายามผลักดันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง นโยบายของรัฐบาลต้องรีบทำแต่ไม่กล้าเสนอในนามรัฐบาล เพราะถ้าเสนอในนามรัฐบาลมันเป็นกฎหมายรัฐบาลถ้าไปตกในสภารัฐบาลต้องรับผิดชอบทางการเมืองอาจจะต้องยุบสภา
ครับ
แล้วก็ฟังดูเสียงในพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว ไม่เป็นเสียงเดียวกันภูมิใจไทยก่อค้าน รวมไทยสร้างชาติก่อค้านอะไรค้านก็โยนไปให้วิสุทธิ์ชัยนรุณเสนอในนามพรรค พอในนามพรรคก็ปล่อยอิสระปล่อยอิสระมันก็ร่วงไง มันก็ร่วงพอร่วงปั๊บแบบนี้ปั๊บ ก็เห็นรอยว่าโอเคต่างฝ่ายต่างเขาขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็อาจจะบอกว่านี่ที่ไม่สำเร็จเนี่ย ไม่ใช่เพราะเขานะเขาเนี่ยอยากให้สำเร็จ ขนาดพูดว่าเดินอ้อมเพื่อความสำเร็จไอ้ที่เดินตรงเนี่ยมันตกเหวคือพยายามจะเคลียร์กับชาวบ้านคือวันนี้เนี่ยแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย พรรคเพื่อไทยต้องการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรแก้ปัญหาสิ่งที่ไปพูดไว้ ที่ไปหาเสียงไว้
คือแก้แบบแก้บนอย่างที่
แก้บนน่ะ
ไม่ใช่แก้บนแก้ละแก้แบบแก้ขอไปทีแต่คนก็วิพากษ์กันว่าพรรคเพื่อไทยจริงๆอ่ะอยากจะแก้เรื่องมาตราที่ทำให้สสเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงบประมาณได้แล้วก็แก้เรื่องคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งอันนี้เป็นไปได้ไหมเอาตรงนี้ก่อน
ขอไปที คืออย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาประกาศตั้งแต่ต้น ว่าเขาจะแก้ใหม่ทั้งฉบับ เพราะเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมันเป็นผลไม้พิษ
ครับ
ที่มาจากต้นไม้พิษเพราะฉะนั้นเขาต้องแก้ให้หมด วันที่เขาเป็นฝ่ายค้านนะเขาประกาศว่าแก้หมด แต่ว่าพอมาเป็นรัฐบาล วันนี้ก็มาเจอรวมไทยสร้างชาติ มาเจอภูมิใจไทยที่มีจุดยืนว่าจะแก้ก็ได้นะแต่ว่าหมวด1หมวด2ห้ามแตะนะ
ครับ
ก็พรรคเพื่อไทยก็ถอยก็โอเคอ่ะเอายอมเอาหมวด1หมวด2ก็ไม่แก้ แต่ว่าเอาอยากจะแก้แต่ว่าที่คุณต้นถามเนี่ยอันนั้นนะเป็นรายละเอียดผมคิดว่าเขาทำอยู่แล้ว
อ๋ออ่ะทีนี้พอ ภูมิใจไทยขวาง
ครับ
อ่ะเอาเล่นหล่อๆอย่างที่ว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องของเขากระโดงกับเอาพายแทงกันคนละแผลอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมรอบนี้ถึงกับต้องเปิดประเด็นสนามกอล์ฟแลนโชชานวีครับ
คือผมว่าแลนโชชานวีเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องการปฏิบัติการเอาใจนาย เอาใจนายใหญ่ คือรู้อยู่แล้วว่านายใหญ่ไม่ happy กับสีน้ำเงิน ใช่ไหมฮะก็พันกันไปพันแลกหมัดกันไปแลกหมัดกันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเด็กนายใหญ่ นะครับที่มาจัดการบริหารจัดการที่ตอนนี้ที่คนเขาบอกว่าจะปั้น เด็กคนนี้ให้เทียบเท่ากับครูใหญ่ เป็นมือไม้ของนายใหญ่
แต่ไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทย
ไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทย แต่ว่าเขาคุมกระทรวงเกษตรไง ใช่ไหม
พรรคที่ไม่กลัวชื่อพรรคเขากล้า
นั่นเพราะเขาเขียนข้างหลังเนี่ยว่ากล้าทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน
โอเค
ในเสื้อแจ็คเก็ตอ่ะ
ต่อไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนกลุ่มเนี้ยเขาก็ต้องการเอาใจนายใหญ่พอเอาใจนายใหญ่ก็ลูกน้องก็ขยับไงมันได้โอกาสพอดีก็ขยับไปตรวจสอบ สนามกอล์ฟของคุณอนุทินคุณอนุทินก็เดือดปัดๆเลย ขนาดว่าสบถออกมาว่าหน้าตัวเมียซึ่งปกติคุณอนุทินไม่ได้พูดอย่างนี้เป็นคนที่พูดจามัทุรสวาจามากพูดจาหวานเอาใจ มากประนีประนอมสูงมากแต่ว่าผมว่าเขารู้ไง ว่าเขากำลังถูกเล่นงานจากคนกลุ่มนี้เพื่อเอาใจนายใหญ่และมาเล่นเขาเขาก็เลยบอกว่ามันหน้าตัวเมีย และพอนักข่าวถามว่านี่มันเป็นประเด็นทางการเมืองไหม คุณอนุทินก็บอกมัน 500%
500%
500% เพราะฉะนั้นปฏิบัติการครั้งนี้นะเป็นปฏิบัติการเอาหน้า เอาใจนายใหญ่แล้วก็ไปกระแทก พรรคภูมิใจไทยคุณอนุทิน นะครับก็เลยเห็นที่เห็นอยู่เนี่ย
คือเด็กสร้าง ก็ถูกเอาอย่างนี้ก่อนเอาหน้าเอาใจนายใหญ่เนี่ย
ครับ
เขาว่ากันว่านายใหญ่ใช้ให้ทำหรือเอาหน้าโดยนายใหญ่ไม่ต้องใช้
ผมก็คิดว่าเนี่ยเอาผมให้ความเป็นธรรมว่าอาจจะบางทีเขาก็อาจจะเอาใจนายหน้านายครับผมทำเรียบร้อยแล้ว คือนายก็ชอบอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นายใหญ่ชอบอยู่แล้วไงแต่ว่าเพียงอาจจะไม่ได้ทันคิดก็อันนี้ไปจัดการให้ จัดการนอกสั่งให้แล้วแต่ว่าที่จัดการนอกสั่งมันถูกใจนายไง
แสดงว่าถือข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
เมื่อไหร่จะแทงแค่นั้นเอง
ใช่ใช่คือ ทางการเมืองแต่ละคนเนี่ยหมายความว่า ถ้าเป็นนักการเมืองมืออาชีพนะก็พร้อมที่จะแบข้อมูลของแต่ละฝ่ายคือแต่ละคนเนี่ยมีข้อมูลของแต่ละฝ่ายเนี่ยเต็มไปหมด นักการเมืองในสภาเนี่ยนะ
เดี๋ยวตกลงนักการเมืองเราที่มีอยู่ในสภาเนี่ยที่มีสภาเขาเป็นคนดีกันแล้วเหรอทำไมดูแล้วเหมือนเขาเป็นคนร้ายกันหมดเลยมีเรื่องร้ายๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
มีข้อมูล คือเขาเรียกว่าแต่ละคนมันมี record ของแต่ละคนเนี่ยไว้อยู่แล้วเพราะว่าคือคุณต้องเข้าใจนะเวลามันเป็นพวกกันมันก็โอเคไม่ได้เก็บมาใช้ แต่ว่าเราไปอยู่ตรงข้ามกันมันก็ต้องเก็บมาใช้ และคุณจะเห็นเนี่ยเวลานักการเมืองมันโต้กันเนี่ยทันใดทันควันแล้วมันหยิบข้อมูลขึ้นมาแต่ละคนมาซัดคืนเนี่ยนะโอ้โหทันทีแสดงอะไรแสดงพวกนี้มีวัตถุดิบมีข้อมูลดิบอยู่ในมืออยู่แล้วเพียงแต่เอามาใช้วันไหนแค่นั้นเองเพราะกรณีที่คุณว่าเนี่ยนะ โฉนดสปก.นะที่เขาใหญ่อะไรเนี่ยผมว่านักการเมืองเนี่ยเก็บไว้หมดทุกคน
คือโฉนดกี่ใบนส3ก5ใบเนี่ยรู้มานานแล้วไม่ได้เพิ่งรู้
ดูมาดานะ ใช่
ไปทับซ้อนที่สปก.ที่เขา ที่ป่าสงวนก็รู้มานานแล้วเก็บเอาไว้แทง
ฮะ เพียงแต่ว่าจะใช้วันไหนไงวันไหนมันมีปัญหาที่จะต้องคิดบัญชีก็ต้องเก็บมาใช้
อันนี้เขาเรียกตบศัตรูให้นายดูไหม
เอา ภาษาวัยรุ่นก็จะตบเด็กให้นายดูนะ
ตบมันไม่เด็กแล้วสิ ตบโจทย์ให้นายดู
ก็ ไม่หรอกก็คือจัดการให้นายเห็นนะ จัดการแทนนายอ่ะมานะสรุปง่ายๆจัดการแทนนายเอาใจนาย
แล้วถ้าอย่างเงี้ยฝั่งน้ำเงินที่เขาเดือดปุดๆถึงขนาดหน้าตัวเมียเขาจะโต้ด้วยอะไร
คือวันนี้เหรอ คือวันนี้ผมก็คิดว่าเขาก็คงจะดูจังหวะเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรคืนเอาคืนได้บ้าง แต่ว่ามันก็ต้องยอมรับว่าในวันนี้เนี่ยเขาถือไพ่ ต่ำกว่า นายใหญ่อยู่แล้ว เพราะนายใหญ่อำนาจนายใหญ่เนี่ยหนึ่งเป็นนายก อำนาจนายกเนี่ยมันสามารถที่จะปรับออกได้สามารถจะยุบสภาได้สามารถที่จะจัดการอะไรได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย พรรค สีน้ำเงินเนี่ยเขาก็เงียบๆอยู่แล้วปกติเขาเงียบถ้าไม่อะไรจะมากระทบเขาเนี่ยเขาไม่แสดงฤทธิ์เดชอะไร โดยทางการเมืองของเขานะเขาเล่นการเมืองเป็น เขาอยู่รอดอยู่ได้ เพราะฉะนั้นคุณสังเกตดูนะเวลาจะพูดให้กระทบ ให้โต้เวลานายใหญ่พูดกระแทกแรงๆว่าเอาหล่อคนเดียวไงเนี่ยเขาก็จะตอบแบบว่านิ่มนวล
ครับ
ยังไม่หล่อหล่อไม่พออะไรเขาก็พูดในตำนองอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าเขายังไม่โต้หรอก ดูจังหวะ
แต่บทที่ออกมานะเอาที่เห็นบอกว่าเอาหล่อคนเดียวยังไม่หล่อเนี่ยถ้าชั่งน้ำหนักกันในสายตาประชาชน
ครับ
กลับกลายเป็นว่าพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคสีน้ำเงินเนี่ย ดูถ้าจะเอาตามหัวข้อจะ ห่วงใยพี่น้องประชาชนมากกว่าพรรคสีแดงเพราะแต่ละเรื่องที่ค้านไม่ได้ประโยชน์กับประชาชนเลยถ้าทำไปไงเป็นอย่างนั้นไหม
คือ แต่ว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะเขาเอาใจเขาหาเสียงไงคืออะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าพรรคสีน้ำเงินเขาคัดค้าน แล้วเขาก็คิดเนี่ยว่าถ้าอะไรที่เขาคัดค้านเนี่ยแล้วมันได้ประโยชน์แล้วมันได้มวลชนด้วยเขาก็คัดค้านเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพว่า พรรค สีน้ำเงินเนี่ย เวลาค้านอะไรก็จะอิงกับประชาชนเนี่ยมากกว่า
อย่างแก้รัฐธรรมนูญ
แกรู้เนี่ยเขารู้เนี่ยว่า
แก้ทำไม
เขาแก้อะไรเอาเรื่องปัญหาปากท้องดีกว่าอะไรเนี่ยคือเขาพูดเขาเรียกว่าอะไร
ปัญหาปากท้องมีเยอะแยะ
พูดในเรื่องที่ประชาชนจับต้องได้ แล้วก็ถูกใจชาวบ้านถูกใจประชาชน
ครับ
อันนี้เขาก็ถือว่าเขามีแบ็คเขามีประชาชนเป็นหลังพิงอยู่แล้ว
แต่ถามใจลึกๆเอาตอนนี้ไปคำถามสุดท้ายช่วงนี้คือแต่ถ้าสองคนนี้สองพรรคนี้จะแตกหักฉีกขั้วฝั่งหนึ่งจะถีบอีกฝั่งหนึ่งทิ้งหรืออีกฝั่งหนึ่งจะข้ามขั้วไม่มี
ไม่มีคือผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกคือการเมืองในยุคนี้มันยังการเมืองสมประโยชน์กันอยู่ เพียงกระแทกกันบ้างแบบลิ้นกับฟัน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จับมือกันหลายคนบอกเหมือนหนังไทยตบจูบตบจูบตบจูบแล้วก็ดีกัน
ครับ
มันเป็นอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะบอกว่า พรรคเพื่อไทยจะ ปรับเอาพรรคภูมิใจไทยออกเนี่ย ในความเชื่อผมนะไม่มีทางหรือพรรคภูมิใจไทยจะถอนตัวจะหักหลังเนี่ย ผมว่าไม่กล้า
ไม่กล้าแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการต่อรองอย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้หรือจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังมีข่าวว่าถ้าจะอยู่ด้วยกันขอกระทรวงมหาดไทยคืนจะได้ไหมอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมานะมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาล1กล่องนี้คุณผู้ชมมี30ซองราคาปกตินะครับ 3,000 บาทเหลือเพียงแค่ 1,090 บาท หรือเฉลี่ยแล้วตกซองละ 30 บาทนิด ๆ เท่านั้น สนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV999 ครับ